โอ้โห กำลังรวบรวมอยู่รวม
กินทางเกียนะ โอ้ยชุบกับเกียกับสิบได้ชุบกับเข้าแล้ว โอ้เข้าแกล้างหวานเลย แต่ไปทำว่าการจะคิด ต้องไปด่าง ต้องมา ต้อง ต้องมาเจาะมันเป็นดีกันดี ดีเป็นเชื้อ จะต้องเจอ เรามาเจาะมาจับเป็นดีก็ ดีดีเป็นเชื้อดี ไปข้างห้างกับชีวิตอย่างนั้นมันดื้อมันลั่น ไปด้านไปดี
สวัสดีครับ นิ้งหน่องสวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีเก้าสิบกว่าท่านนะคะสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ อาจจะตกใจว่าอุ๊ย ทำไมแอดกำนันเสียงเปลี่ยนไปนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Daily Life นะคะมาพบเจอพบเจอนะคะน้องช้างนะคะวันนี้เปิดมากับ พ่อพลายของเรานะคะวันนี้เปิดมากับพ่อพลาย นิ้งหน่องนั่นเองนะคะพ่อพลายนิ้งหน่อง อันนี้พ่อกำลังกินหญ้าอยู่ กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ วันนี้เปิดมาเจอรูปหล่อเลยอ่าเปิดมาเจอรูปหล่อเลยกำลังกินหญ้าอยู่นะคะ พี่หน่องโฮกโฮก <laughs> พี่หน่องแวะได้ไปกินหญ้าอยู่ใช่แล้วเมื่อกี้ทักทายกันเขากำลังกินหญ้าอยู่นะคะเนาะวันนี้พอดีว่า เอ่อ สลับ วันกับ พี่อำนาจนะคะพี่กำนันกันหนึ่งวันนะกันกันหนึ่งวันนะคะ อุ้ย มันเสียงนิ่งนองหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> เสียงคมแสน เสียงคมแสนคมแสนกับแสนชัยนะคะอยู่ข้างหลังเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเพรวาบอกว่าถึงกระหันมองปฏิทินใช่ไหมวันนี้วันพฤหัสค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีคุณมุกหอสวัสดีคุณฝนนะคะ สวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะเอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่หมดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่าตอนแรกกะว่าเอ๊ะจะแซวแม่ๆว่ากลับมาจากกระบี่หรือยังนะคะลืมไปว่าวันนี้วันผัดเด้อนะวันนี้วันพฤหัส <laughs> ไม่ใช่วันอังคารนะคะ <laughs> วันนี้มาเปิด อ่า วันนี้มาเปิดกับสุดหล่อนะคะ คุณน้อยนาถามว่าฝากสติกเกอร์ติดรถให้แอดจุ้ยได้รับหรือยังเอ๊ะไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวยังไงจะสอบถามแอดจุ้ยให้นะคะจะสอบถามแอดจุ้ยให้เนาะช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอกันเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เจอแอดจุ้ยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าส่งพัสดุมาแล้วระบุชื่อเป็นแอดจุ้ยนะคะ ปกติแอดพี่จุ้ยเขาก็ จะรับไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เดี๋ยวสอบถามพี่จุ้ยให้นะคะ พี่จุ้ยอาจจะแอบแอบรับชมอยู่แหละนะคะแอบรับชมอยู่ <laughs> เดี๋ยวบอกพี่จุ้ยให้นะคะ สติกเกอร์ติดรถ หมายถึงส่งมาทางคุณน้อยนาส่งมาทางอ่าไปรษณีย์ใช่ไหมเอ่ย น่าจะได้รับนะคะ น่าจะได้รับแล้วนะคะ ถ้าส่งมาทางแบบทางพัสดุทางไปรษณีย์เนาะอ๋อ ติดเรียบร้อยนี่พี่จุ้ยมาแล้วพี่จุ้ยบอกว่าติดเรียบร้อยค่ะรับเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ว่าจะไปตามหาสองสาวเพื่อนรักเพื่อนซีนะเพราะว่าเอ่ออยากจะบอกทุกท่านว่าท่านไหนที่ยังไม่ได้สั่งเซ็ตเพื่อนรักนะคะอยากบอกว่าให้รีบเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดกันวันศุกร์นี้แล้วนะปิดรับ pre-order กันวันศุกร์นี้แล้วนะสำหรับ gift set นะคะเพื่อนรัก best friends forever นะคะแสนรู้และน้องยุ้ยอ่าซึ่งก็ได้ไม่ว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะคะกับ Sis Idea นั่นเองนะกับเพจ Sis Idea นะคะซึ่งก็ได้ออกแบบลายน้องแสนรู้และน้องยุ้ยน่ารักน่ารักนะคะอยู่บนผลิตภัณฑ์นะคะสามชิ้นด้วยกันว่าจะเป็นแก้วร่มหรือกระเป๋าผ้านะคะเซ็ตละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเซ็ตละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมของพรีเมียมถึงสามชิ้นด้วยกันอ่าท่านไหนที่อาจจะยังไม่เห็นโพสต์เห็นตัวอย่างสินค้าเข้าไปดูได้เลยหน้าเพจนะคะปักหมุดไว้นะคะสำหรับ อ่า โพสต์แรกเลยนะคะแล้วก็กิจกรรม Meet and Greet เดือนสิงหาคมตอนนี้ปิดรับแล้วนะคะปิดรับแล้วนะคะจะเริ่มในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนะคะสำหรับท่านไหนที่ สมัครเข้ามานะคะเตรียมตัวพบกันได้นะคะในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนะคะ Good morning everyone. So today I'm starting a day on Thursday, and this morning with Ning Nong. It's a long tusker elephant. So the topic today I would like to talking about um, how to approach the elephants, because yesterday I saw some video clip that um, one man found our wild elephants and he tried to approach to him. That very serious dangerous. But so I would like to educate the people about how to approach the elephant, even a domestic domestic elephant. So if without a mahout, so should not approach to them, and be careful for a wild elephant, so they don't know us, so, and they very big and also have a instinct that they can protect themselves.
So when the elephant they spread the ears and keep staring, so that means we are stranger to them. And if we approach to them very closely, so they can attack us. It's very dangerous. วันนี้พี่นิ้งหน่องงาขาวหล่อมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก่อนนะกำลังจองแล้วเซตต่อไปขอเป็นสี่มัดร้อยบ้าง ควานเก้าสิบห้าแอดมินทั้งหมดกี่คนแอดมินประมาณอ่าทุกทีตีไว้ประมาณสิบเอ็ดนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านเนาะประมาณสิบเอ็ดนะคะพี่จิมเดี๋ยวน้องคำนวณเลขให้ทีพอดีว่าให้เอ่อไปอันนี้เป็นนับคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวดูจากดูจากโพยจากโพยที่ครัวอีกทีหนึ่งวันนี้ประสานน้องที่อยู่ที่ครัวช้างไทยให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณคุณฟิล์มนะคะ เหมือนเดิมเลยปักตะกร้าปักอ่าอะไรนะคะ โพสป้อนอาหารน้องช้างให้เนาะนะคะป้อนสนใจป้อนอาหารน้องช้างนะคะอ่ะพี่จุ้ยมาขอบคุณคุณน้อยหนาด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงวันนี้ดูโทรศัพท์สองเครื่องสักครู่นะคะ เพื่อไม่ขาดอรรถรสในการอ่านคอมเมนต์นะคะ คุณฟิล์มกลับมาปักแล้ว กลับมาปักแล้วนะคะ Good morning ทุกท่านนะคะอ่ะเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็เผอิญว่าไปเห็นคลิปหนึ่งนะคะ จริงๆก็ไม่ไม่ได้เป็นคลิปที่อยู่ภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรา แต่เป็นคลิปในเรื่องของการไปเจอช้างป่าเนาะวันนี้ก็เราก็เลยวันนี้เดียเลยอยากจะมาพูดเรื่องของข้อควรปฏิบัตินะคะ ในเรื่องโดยเฉพาะของการเข้าใกล้ช้างอ่าเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวน้องช้างแล้วก็ตัวทุกๆท่านนั่นเองนะคะ นี่อย่างตอนนี้นะแอดเดียยืนอยู่ตรงบริเวณคอกของพ่อพลายนิ้งหน่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนว่าควานไม่อยู่ห้ามเข้าใกล้ช้างเด็ดขาดอ่าอันนี้คือเป็นป้ายบอกว่าควานไม่อยู่ห้ามเข้าใกล้ช้างเด็ดขาดนะคะ ก็คือตอนนี้มองซ้ายอ่ะมองขวาไม่เจอควานพี่นิ้งหน่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในพื้นที่นะเราก็จะเห็นรั้วละอ้าวโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรารักษาระยะห่างตรงนี้นะคะ ไม่เข้าไปใกล้นะแล้วระหว่างนี้ถามว่าพ่อพลายเขามีอารมณ์แบบไหนอ่านี่เขาก็เป็นอารมณ์ปกตินะคะ การโบกสะบัดหูแกว่งหางกินหญ้า อันนี้อารมณ์ปกตินะคะ เขาไม่ได้เห็นว่าอ่าแอดเดียเป็นคนแปลกหน้าแต่อย่างใด แต่ถ้าเกิดว่าเขามีอาการกางหูจ้องนิ่งๆนะคะ อันนี้เป็นเขากำลังจ้องมองบางอย่าง แสดงว่ามีสิ่งผิดปกติหรือคนแปลกหน้านะคะ อยู่ด้านหน้าของเขานะคะ นี่หรือถ้าสมมุติเกิดเขา โยนสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาให้นะอาจจะเป็นมีสองความหมายนะคะสามารถแปลได้สองความหมายคือหนึ่งให้ไปเอาอาหารเป็นคำสั่งให้ไปหยิบอาหารมาให้กับคำสั่งที่สองคือ ไม่ให้เข้าใกล้อาณาเขตของเขานะคะเนาะนี่พลายนิ้งหน่องนะคะรูปร่างอาจจะดูแบบว่าสูงผอมนะคะสูงผอมแต่จริงๆอันนี้คือเป็นสัดส่วนของเขานะคะเป็นคนที่ผู้ชายโครงใหญ่อ่านี่ไงพี่ควานของนิ้งหน่องมาแล้วนั่นก็คือพี่นิ้งโหน่งนะคะพี่นิ้งโหน่งมาแล้ว พี่นิ้งโหน่งมาแล้ว คน <laughs> เปิดสารสารไข่ฟงนะคะ ต้องมีเสียงด้วยอู้เว้ย มาแล้ว หญ้าสดๆมาแล้ว สวัสดีครับ พี่หน่องกินหญ้าอยู่
มานี่มานี่ บนเอามันทำแมน ทำมันครับ มันครับ
โอ้โห กำลังรวบรวมอยู่รวมพลังลมปราณอยู่ฮึบฮึบโอ้ สวัสดีครับเรียบร้อยนะคะ หมายถึงสวัสดีครับแล้วไม่ได้หมายถึงสวัสดีครับเรียบร้อยนี่วันนี้อาหารของพี่นิ้งหน่องนะคะนี่ เป็นหญ้าสดๆเลย
หนึ่งล้อเข็น
หนึ่งรถเข็นนะคะหนึ่งรถเข็นพี่นิ้งโหน่งนะพี่นิ้งโหน่งก็เป็นเป็นควานคอนะคะ
กินแม่ห้า
อ่ะกินไหม <laughs> ต้องแปลด้วยจ้ะก่อ ต้องแปลคือตัว ต้องแปลด้วยนะคะก็คือกินได้เลยอันนี้เป็นหญ้านะคะก็ น้ำตาลต่ำนะแต่ให้พลังงานนะคะช้างเขาเป็นสัตว์ที่กินหญ้าอยู่แล้วนะคะกินหญ้ากินพืชกินผักอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ช้างเนี่ยโดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยถ้ากินหวานๆเยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะแบบ มีอารมณ์คึกคักหรือตกมันนะคะก็ อาจจะเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมในเรื่องของปริมาณอาหารด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้พี่ควานอยู่แล้วเข้าใกล้ได้ <laughs> ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะรักษาระยะห่างไว้นะเพราะว่าวงสวิงของงาหรือแม้กระทั่งงวงเขาที่ยืดยาวออกมานะคะการเข้าใกล้ช้างเนาะโดยเฉพาะ หลายๆท่านเนี่ยชอบเขาเรียกอะไรคะไปเจอช้างป่าบางทีตื่นเต้นนะเข้าใจเหมือนเราแบบว่าได้เจอแบบดารุงดาราอะไรอย่างนี้นะคะก็ อาจจะอยากเข้าใกล้จริงเว้นระยะห่างดีกว่านะถ้าอยากมาเข้าใกล้ช้างจริงแนะนำว่าให้ไปหาช้างเลี้ยงเนาะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่มีช้างนะคะโอ้โหอันนี้อีก สี่ห้ามัดกี่มัดเอ่ยพี่นง หกมัดนี่แล้วไผ่ แล้วไผ่มัด เฮามัด <laughs> เฮามัด
ดีเลยวันนี้
นี่โอ้
ต้องมัน
อยากให้ตรงมัน หมายถึงควานนะคะ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นโซนของพี่นิ้งหน่องนะคะโซนพี่นิ้งหน่องเนาะ เมื่อกี้ <laughs> นี่เราไม่มีแฟนไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีแฟนไม่กินหอมพี่นิ้งหน่องอาจจะไม่คุ้นชินหรือเปล่าเออตอนเจอสาวครั้งแรกก็เจอป้าตุ้ยอย่างเงี้ยแล้วป้าตุ้ยก็เป็นแบบสายบุกรุกอ่ะ คือพุ่งเข้าไปหานะคะพุ่งเข้าไปหา อ๋อคุณศรีนินบอกช้างป่าคำสั่งเจ้าที่คือความปลอดภัยแต่ส่วนใหญ่น้องเที่ยวไม่ฟังเนาะจริงอยากให้เคารพนะคะใน กฎนะคะ ที่ทุกเคยโยนอื่นให้เดียให้แอดเดียแปลว่าอะไรคะอ่า แปลว่าตอนนั้นเหรอจริงๆ เขาอะกำลังทำภาพประกอบเออไม่ใช่คนละ feel กับโยนหญ้าให้กับนกกระยางนะ เออมันคนละ feel กันเพราะว่าวันนั้นน่ะเหตุการณ์น่ะจำได้เลยว่าเป็นวันที่ไปไลฟ์กับแอดต่ายสองคนแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวต้องถือ gimbal นะก็เดินแวบไปแวบมาอยู่หลังต้นไม้นะคะและทีเนี้ยก็บอกกับ คุยกับพี่ปิวพี่ปิวก็บอกเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนน่ะเขาโยนอึมาใส่แล้วก็อ๋อจริงเหรอเขาโยนอึมาใส่เหรอพี่ปิวก็จริงจริงตอนแรกไม่เชื่อทำท่าแบบเอ๊ะไม่เชื่อพี่ปิวจริงเหรอเพราะอยู่ด้วยกันมาวันสองวันช่วงช่วงนั้นน่าประมาณประมาณสักวันที่สามนะคะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งอ่าเขาก็เริ่มเขาเหมือนแบบกลางหูฟังอ่าได้ยินการสนทนาคุยกันระหว่างพี่ควานที่บอกว่าพี่ปลิวที่บอกว่าเมื่อคืนเขาโยนอึมาใส่อ่าเขาก็เลยสาธิตให้ดูเลยนี่โยนให้ดูแล้วตอนนั้นคือไอเดียก็ถือ gimbal อ่ะคือหนักด้วยนะ <laughs> gimbal ค่อนข้างหนักนะแล้วแวบไปแวบมาอยู่หลังต้นไม้เนาะแบบเพราะปกติอ่ะอ่าคนที่ทำหน้าที่นี้จะเป็นแอดก่อนะคะแต่วันนั้นแอดก่อเขา ติดภารกิจไปไลฟ์กับแอดตายอยู่สองคนนะคะก็เลยอาจจะแวบๆอยู่หลังต้นไม้แล้วก็บวกกับภาพประกอบอ่าพี่ทูก็เลยโยนมาให้ดูว่านี่โยนแบบนี้นะคะซึ่งเราก็ตอนนั้นตั้งรับเพราะเราอยู่หลังต้นไม้เรารู้อยู่แล้วแหละว่า เนี่ยเขาน่าจะแอบฟังอยู่แล้วเขาก็สาธิตให้ดูเลยนี่เป็นการสาธิตนะคะให้สมจริงนั่นเองนะคะ เป็นการสาธิตให้สมจริงนะคะว่าเขาโยนอึแบบนี้อ่าเป็นการประกอบ ประกอบการให้ปากคำนะคะของพี่ปิวนะคะ เป็นการประกอบให้ปากคำคือของพี่ปลิวนะคะว่าเขาโยนอึมานะ ใช่เจอเจ๊ตุ้ยคนเดียวนี่หน่องผวาเลยอะ อยากให้ทูโยนอึใส่ทูโยนอะไรมารับโยนไว้ก่อนจับยังไม่จับเหยียบยังไม่เหยียบเลยอะ ช่วงนี้นี่แบบเริ่มเริ่มมีความแบบรู้ที่รู้ทาง กินหญ้าก็เลือกเลยนะเออล่าสุดก็เดี๋ยวนี้เริ่มหัดเถียงอะนะคะอ่ะใครที่ไม่เชื่อแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันช่วงบ่ายนะคะไปเจอกันช่วงบ่าย <laughs> ไปเจอพระพลายช่วงบ่ายได้นะคะวันนี้น้องนุ๊กกลับมาแล้วน้องนุ๊กลาอีกทีวันพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะคะวันนี้กลับมาแล้วนะคะลาอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะ